คือถ้าอ่านสามหน้าเนี่ยมีแต่ความเชื่อกับพิรุธความเชื่อกับพิรุธ
เออ
เอามาลงโทษใครไม่ได้นะ
พิรุธเนี่ยนะ
เอาความพิรุธมาลงโทษใครไม่ได้นะ
คือเหตุการณ์คืออย่างเงี้ยเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ในป่ามันไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาศัยไอ้ประกอบอย่างนี้แหละอ่ะนี่พิรุธหนึ่ง้อันนี้คนเห็นหนึ่ง
พิรุธ ไม่ได อืม อืมอืมใช่ใช่
อ่าเวลาจะจะพิสูจน์ความจริงอ่ะมันไม่มีภาพอ่ะถูกไหมฮะ
ใช่ ก็ไม่จำเป็นต้องมีภาพหรอก
เออฉะนั้นศาลก็จะต้อง
อ่ามันต้องมีอะไรดิไม่มีก็คือไม่มี
อ่า
หาไม่ได้ก็หมดปัญญาก็ต้องยกประโยชน์ไปให้เขาไปก่อน
อุ้ยไม่งั้นเวลาฆาตกรรมในป่าก็ต้องยกหมดเลยสิทุก
โอ้ยมันก็มีหลักฐานอยู่ดี
ทุกคดี อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงอ่ะจริงๆมันมีหลักฐานทั้งนั้นแหละถ้าเก็บนะฮะอย่างแบบเต็มที่จริงๆมัน
อ่ามีทุกอาชญากรทุกอาชญากรรมมีร่องรอยถูกไหม
มันมีทั้งนั้นแหละในป่ามันก็มีที่ไหนมันก็มีถ้าทำอย่างแบบทุ่มเทนะ
อ่า อ่า
มันมีแต่ทุ่มเทมากไปบางทีก็เวอร์
อ่า อย่างเงี้ยมากไปเหรอ
จินตนาการก็สอบคนเป็นพันคนสอบไปทำไมอ่ะ ไปสอบในหมู่บ้านเป็นคนเป็นพันคนสงสัยไปหมด แล้วสอบอยู่ปีนึง
เพื่อความละเอียดไงฮะเพื่อความรอบคอบ
ยิ่งสอบยิ่งเละ ยิ่งสอบมากยิ่งเละยิ่งคนเชื่อแบบนี้ก็พูดอย่างนี้เห็นตรงนี้พิรุธอย่างโน้นอย่างนี้
ยิ่งสอบเยอะด้วยเหรอ
คนมันจะติดคุกติดตารางก็พยานไม่กี่ชิ้นหรอกไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลที่เชื่อถือได้
อ่า
และพยานวัตถุ นะฮะที่พิสูจน์พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
คือการไปเที่ยวถามทั้งหมู่บ้านไม่ดีนะ
แล้วก็การเก็บ มันเลอะเทอะ ถ้า ถ้ามันมีความชัดเจนนะมันไม่ต้องถามทั้งหมู่บ้านหรอก มันมีความก็คุณเสถียรคิดย้อนหลังไปเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีความชัดเจนแต่แรกใช่ไหมว่าเอ๊ะน้องเดินขึ้นไปเองได้หรือไม่นู่นนี่นี่นั่น
อ่า อ่า
นะก็อ๋อนักวิชาการมานะอาหารไปคำนวณจากอาหารได้ก็บอกโอ้โหอันนี้มันจินตนาการ ต่อให้นักวิทยาศาสตร์ด้วยก็จินตนาการเพราะนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีประสบการณ์มันไม่ได้อยู่ในห้องแลบเนี่ย จะบอกว่าอาหารแค่นี้
อ่า
เดินไปแค่นี้ไม่ได้โอ้โหผมว่ามัน ไม่ได้แล้ว
เป็นทฤษฎีอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัว
อ่าจริงๆอ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ทฤษฎี <laughs> มันเป็นความเชื่อมันเป็นอะไรอะ สมมติฐาน
คือคดีนี้ในมุมคุณวิรุธคือยังไงคือมันหลุดหลุดจากหลักมาตั้งแต่ต้นเหรอฮะมันก็เลย
ก็ใช่ไม่ได้ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ
อ๋อ
แล้วความจริงเป็นข้อห้ามในการฟ้องคดีด้วย ห้ามมิให้ฟ้องคดีต่อศาลนะ ผมก็ไม่ทราบว่าทำไม ยังรับพิจารณา
ถ้าไม่มีสำนวนชันสูตรพลิกศพ
ใช่ใช่ไปดูเดี๋ยวมาตราหนึ่งสองเก้า
อ่าสำนวนนี้จะบอกอะไรบ้าง
สำนวนชันสูตรพลิกศพมันจะบอกเหตุที่ตาย
อ่า
ขาดน้ำขาดอากาศนะฮะหัวใจหยุดเต้นหรือ
อ่า
และก็รวมไปถึงพฤติการแห่งการตาย
อ๋อ
มันจะบอกสองส่วนนี้ เหตุที่ตายเนี่ยจากแพทย์เนี่ยไม่ยากตรวจทีหลังก็ได้
อ่า อ่า
แต่พฤติการแห่งการตายมันจะต้องมีอะไรพยานนู่นนี่แวดล้อมประกอบพนักงานสอบสวนนอกจากความเห็นแพทย์แล้วก็ต้องสอบนู่นสอบนี่เอามาวิเคราะห์ พฤติการแห่งการตาย
อุ้ยมันก็เกือบเกือบจะเป็นสำนวนคดีเลยนะ
มันก็เกือบจะเป็นสำนวนคดีใช่แล้วก็ต้องไปตั้งฐานเพราะพฤติการที่ตายคืออย่างนี้กรณีของน้องชมพู่เป็นกรณีที่การตายโดยไม่ปรากฏเหตุ
ถูกไหมฮะ อ่า
ไม่เหมือนกับว่าเจอศพแล้วก็มีรอยถูกยิงถูกฟันก็ถือว่าชัดเจนว่าถูกทำร้ายตายแน่นอนถูกฆ่าใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า อันนี้คือไม่ปรากฏเหตุ
แต่นี่มองดูเนี่ยไม่ปรากฏเหตุนะ
อ่า
แต่ก็มีบางคนไปคิดว่าน่าถูกฆ่า
อืมแต่ไม่มีหลักฐานคือไม่มีบาดแผลที่ทำให้สู่ไปสู่การตาย
คือจริงๆต้องไม่พูดว่าใช่ไหมมีใครกระทำเพราะยังไม่ปรากฏเหตุ ก็ต้อง ได้จากสำนวนชันสูตรพลิกศพเสียก่อน
อ่า
พอน้องเห็นน้องตายอยู่บนภูเขาปุ๊บนะแล้วก็คิดว่าถูกฆ่าพอส่งมาตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์ หัวหน้านิติเวชเป็นคนตรวจเองนะอุบลราชธานี
ครับ
ก็ปรากฏว่าไม่พบร่องรอยการถูกกระทำใดๆนะลงความเห็นว่าน่าเชื่อว่าเชื่อว่าขาดอากาศไอ้ขาดน้ำ
อ่า อ่า
สโตรกที่ว่านะ
ฉะนั้นไม่มีใครทำให้ตาย
ก็เลยเกิดการเงิบขึ้นมา
อ่า
เงิบก็เลยส่งมาตรวจอีกครั้งนึงที่โรงพยาบาลตำรวจนิติเวช
อ่า
นิติเวชไปลงความเห็นว่ามีบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศ
อ่า
นี่เป็นเหตุให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าน้องถูก
ถูกกระทำ
ล่วงละเมิด
อ่า
ถูกไหมฮะ เรื่องนี้มีการซักกันในการมาธิการ ผมก็อยู่ด้วยนะผมเป็นคนซักด้วย
ครับ
หมอร้อยตำรวจเอก ถามว่าบาดแผลเนี่ยมันจะหมายถึงอะไร
อ่า
ก็บอกผมไม่ได้หมายถึงบาดแผลจากการถูกกระทำ แต่เป็นบาดแผลจากการผ่าตรวจครั้งแรก ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น
ไม่ควรนับอ่ะ
ไม่ควรนับผ่าก็ต้องรู้ดิเขาผ่าจะไปบอกว่าเป็นบาดแผลยังไงลงความเห็น
อ่ามีรอยผ่า อ่ามันไม่เกี่ยวกันในที่เกิดเหตุ
ลงความเห็นทำให้คนเข้าใจผิดนับแต่นั้นเป็นต้นมาแต่การชี้แจงนั้นในในในวงนั้นไม่ได้ถูกเผยแพร่หรือนำมาขยาย
อ่า อ๋อคือเอาจริงๆคือโดยสรุปคือไม่มีแผล
ไม่มีแผลน้องไม่ได้ถูกกระทำในลักษณะของการทำร้ายการไม่ว่าจะทุบตีอะไรก็แล้วแต่การล่วงละเมิด
ใน อ่า ฉะนั้นต้องอย่าต้องอย่าอย่าไป
ขาดน้ำ
โยงว่ามีใครฆ่าเพราะไม่มีบาดแผล
ใช่
จากการกระทำของคน
ก็ไม่มีบาดแผล
อ๋ออันนี้คือฉันผล
มันเหลือแต่ว่าน้องเนี่ยขาดน้ำ
อ่า
แล้วก็เดิน ปัญหาการขาดน้ำก็เชื่อว่าน้องขึ้นไปเดินขาดไปไปนอนอยู่ข้างบนแล้วก็ขาดน้ำเนี่ยไปเองไม่ได้นี่คือความเชื่อ
อ่าฉะนั้นใครอุ้ม
ก็ต้องไปไปตั้งข้อสันนิษฐานว่ามีคนพาไปมีคนพาไปปล่อย
อ๋อ
ต้องมีคนพาไปปล่อยอันนี้ยังไม่ได้
ก็ต้องไปหาคนนั้น
อ่ายังไม่ได้คิดว่าลุงพลไม่ลุงพลนะ
อ่าอ่า
มันต้องมีใครสักคนในหมู่บ้านอ่ะพาขึ้นไปปล่อย
ก็ไปกวาดมา อ่า
มันก็วิปริตนะ ใครอ่ะเอาคุณเสถียรคิดดู common sense นะ
ครับ
คือจริงๆกฎหมายมันคือ common sense มากเลยนะ ใครจะฆ่าคนโดยวิธีเอาไปปล่อยบนภูเขา แล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้ตายนะ เป็นๆอยู่นะยังมีชีวิตอยู่แต่ไปปล่อย
ก็ไม่กล้าเอากลับมาให้แม่เขา
วิธีอื่นก็เยอะแยะไป
อ่า
ไม่ใช่ มันมันมัน make sense ไหมล่ะ เหตุจูงใจของคนที่จะทำคืออะไรก็ยังงง สมมติไม่ใช่ลุงพลนะเหตุจูงใจ
อ่าอ่า
ในการพาขึ้นไปปล่อยบนภูเขาทำไมต้องไปความจริงมันก็มีป่าละเมาะมี
ก็ให้มัน
อะไรอ่ะมีหลืบมีอะไรที่จะทำได้เยอะแยะไป ทำไมต้องแบกต้องหามขึ้นไปบนภูเขา
อืม
ตอบได้ไหมฮะ
คือความเชื่อวิรุธคือลุงพล สรุปไม่ได้ว่าลุงพลเกี่ยว
นะ
กับเหตุครั้งนี้ เอาโดยสรุปยอดเลย
มันไม่ได้มีเหตุในทัศนะผมอ่ะ
อ่าในฐานะคุณวิรุธ
มันไม่ได้มีใครกระทำให้ตาย
อ่าอันที่หนึ่งไม่มีใครทำให้ตาย
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหาว่าใครทำไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือใครก็ตาม สังคมก็จะสงบคนในหมู่บ้านเขาก็จะมองว่าเออมันไม่ได้มีใครกระทำนี่ถ้ายกฟ้องลุงพลก็ยุ่งอีกนะ คนก็มองว่าอ้าวเอ๊ะลุงพลน่าจะเป็นผู้กระทำผิดแต่ศาลยกฟ้องหลักฐานไม่ถึงก็ยังโกรธแค้นกันอีก ถูกไหมฮะหรือว่าลุงพลเนี่ยคนที่เชื่อว่าลุงพลผู้สุดก็ยังคิดว่ามีคนร้ายคนอื่นอีก ในบรรดาอีกกี่คนนะเอาไม่ว่าจะสิบห้าคนหรือสองสามร้อยคน
อ่า อืม
ถูกไหมฮะ
ฉะนั้นถ้าไม่มีใครทำให้ตายก็อาจจะไม่มี คนร้ายก็ได้
ใช่ถ้าไม่มีใครทำให้ตายมันก็ไม่มีคนร้าย
ถูกไหม
ไม่ต้องไปวุ่นวายหาคนร้าย
สุดท้าย น้องอาจจะไปเองสมมติเดินตามหมาสมมติ
อืม
อาจจะเป็นภาพอย่างนั้นก็ได้
ใช่ก็ถ้า มันไม่มีหลักฐานเราก็ต้องเราก็ต้องปล่อยละไว้จนกว่าจะมีหลักฐาน ถูกไหมจนกว่าจะมีหลักฐานว่ามีใครไปพาขึ้นไป
อ่า
ทั้งหมดนี่ถือว่าไม่มีหลักฐานนะ
อ่าไม่ใช่ว่าการไปหาว่าคนนี้พิรุธเยอะ
ใช่ใช่
คนนี้พิรุธน้อย
ใครพิรุธมากใครใครพูดจาไม่เป็นพูดติดอ่างพูดอะไรซวยเลย
มากกว่ากัน
หรือพูดนะฮะหรือขี้เกียจพูดเพราะบางทีหมั่นไส้ ถามมากเบื่อขี้เกียจพูดพิรุธละ
ฉะนั้นคุณวิรุธคิดยังไงทิศทางอุทธรณ์
ก็ก็แน่นอนหนึ่งต้องอุทธรณ์นะฮะแล้วก็มันไม่เคยปรากฏมาก่อนนะ
กับ อ่า
ที่หัวหน้าศาลจะมีความเห็นไว้ขนาดนี้นะแล้วก็อธิบดีผู้พิพากษา
อืม
เท่ากับสองท่านนี่เห็นตรงข้ามเลย
ซึ่งไอ้ตรงนี้ทางฝ่ายลุงพลก็คงจะหยิบขึ้นมาว่ามันมันไม่เอกฉันท์ตั้งแต่ต้นนะ
มันเออต้องหยิบแน่นอนต้องหยิบแน่นอนหยิบก็ว่าใช่ไหมเปล่าโดยกฎหมายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้ศาลที่รับผิดชอบสำนวนก็มีอำนาจเต็ม
ครับ
ถึงใครจะพูดยังไงก็ตามเห็นตรวจสำนวนสิบรอบยี่สิบรอบแต่ก็เป็นดุลพินิจเป็นอำนาจนะตามรัฐธรรมนูญตาม
ครับ อ่า
ธรรมนูญศาล
อ่าแต่ซึ่งซึ่งโดยอ่า
ก็เป็นนั่นไม่ได้แต่มันก็แปลกนะคุณคุณเสถียรเคยเห็นมาขนาดที่ดีเขียนไว้ว่า ยังไม่สงยังสิ้นไม่สิ้นสงสัยหัวหน้าศาลก็บอกไม่สิ้นสงสัยเออโดยหลักการก็ต้องยกฟ้อง ถ้าอ้างตรงนี้นะว่าไม่สิ้นสงการไม่สิ้นสงสัยเนี่ย มันต้องมันไอการสิ้นสงสัยมันต้องสิ้นสงสัยในวิญญูชนทั่วๆไปทุกคนนะ
ครับ
ไม่ใช่ คนที่รับผิดชอบคดี
อืม
นี่หัวหน้าศาลเองยังยังสงสัย
อ่า
อธิบดีก็สงสัยผมก็สงสัยคุณเสถียรสงสัยไหมล่ะ
เพอเพอจะ เพอเพอจะไปพลิกในอุทธรณ์ ถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ก็ ขนาดไม่มีหัวหน้าศาลเขียนไม่มีอธิบดีศาลเขียนเนี่ย
มีโอกาส
ก็ยังพลิกกันเยอะแยะไป
อ่าซึ่งถ้าพลิกอีกก็คุณวิรุธก็คือมีปัญหาอีกในหมู่บ้านก็จะอ้าว
ก็มีปัญหาในหมู่บ้านเขาก็จะคิดว่าลุงพลเนี่ยเป็นผู้ร้ายแต่ว่าแหมมีเทคนิคการสู้คดีรอดไปคนก็ยังโกรธลุงพลใช่ไหมฮะ
อ่า หรือถ้าไม่ใช่ลุงพลจะไปหาคนอื่นอีก
ก็หาคนอื่นอีกหรือใครที่คิดว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้ผู้ร้ายนะเพราะคำพิพากษาก็ยังไปควานหาคนอื่นอีก ยังไปคิดถึงคนอื่นอีกแต่มันจะจบเลยนะ
เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายจริงๆครับคุณวิรุธจะบอกอะไรกับคนที่กำลังติดตามข่าวลุงพลอยู่ตอนนี้
ต้องมีสติ
อ่า
ตอนนี้มันกลายเป็น อุปทานหมู่ไปแล้ว นะฮะ หนึ่งคดียังไม่สิ้นสุดนะคำพิพากษาก็ไม่ได้ลงโทษลุงพลข้อหาฆ่านะ
ครับ
ความจริงการกระทำประมาทนะฮะตามลงเนี่ยนะอ่าซึ่งจริงๆก็ขนาดลงโทษประมาทเนี่ยอธิบดีศาลยังไม่เห็นด้วยเลยนะ หัวหัวหน้าศาลก็ไม่เห็นด้วยถูกไหมเรื่องประมาทนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นขอให้ตระหนักว่าลุงพลไม่ใช่ตามคำพิพากษาลุงพลไม่ใช่คนร้ายในการฆ่า
อ่า
นะฮะตามคำพิพากษาบอกแค่ประมาท ประมาทแต่ปัญหาว่าประมาทอย่างไร ผมยังหาคำอธิบายรายละเอียดไม่ได้